จ้า สวัสดีค่ะจ้าโสริยาคนทำสวนจ้า จะมาเก็บผักเอาไปแกงกินเด้อจ้าเก็บผักบงแล้วไปดอกลุงไปดอกบัวเลยจ้าพี่น้องจ้า จ้าสวัสดีตอนเย็นจ้าทุกๆคนจ้าสวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า ลุง ไปดอกบัวเลยดอกจ้า ผักบงพี่น้อง จ้าผักบง ลูก นี่เลยพี่น้องจ้า บัวเลยพี่น้องเอาไปแกงกินเด้อพี่น้องเอาไปแกง ลุง เองเด้อพี่น้องเอ้ยจ้า ชีวิตคนชนบทนะพี่น้องก็ต้องการต่อสู้แบบนั้นแหละพี่น้อง